แต่ทีนี้ต้องยอมรับว่าบ้านเราก็จะมีประเด็นหนึ่งที่นักลงทุนทองคำน่าจะพอทราบกันคือเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยน
ค่ะ
อันนี้มีผลแค่ไหนกับราคาทองคำในบ้านเราเมื่อเทียบกับทองคำตลาดโลกค่ะ
ค่ะ ก็มีผลเหมือนกันนะคะเพราะว่าอย่างทุกๆ10 สตางค์ที่วิ่งขึ้นลงของเงินบาทนะคะ
อืม อืม
จะทำให้ราคาทองดิฟไปประมาณสัก35 บาท
โอ้ต่อบาททองคำอ๋อ
ต่อบาททองคำก็เยอะอยู่เหมือนกันดังนั้นก็คือว่าแล้วแต่ว่าเราอยู่ฝั่งไหน
อืม
ถ้าบาทอ่อนทองแพงคนที่รอขายก็อาจจะชอบถูกไหมคะแต่ถ้าบาทแข็งทองก็ถูกก็คนที่รอซื้อ
อืม ค่ะ คนที่รอซื้อชอบ
ก็ชอบค่ะแต่เน็ตโดยรวมยังไงก็ตามเนี่ยค่ะก็อยู่ประมาณสักเนี่ยค่ะ
อ่า
10%ค่ะ
แล้วคนไทยจริงๆควรซื้อทองด้วยสกุลบาทหรือดอลลาร์หรือ 96.5 หรือ 99.99 มากกว่ากันในมุมมองของคุณมน
บ้านเราเนี่ยเป็นประเทศเดียวที่ใช้ 96.5 เป็นที่เดียวเลยนะคะ
ในโลกเลยนะ
ใช่แล้วก็สมัยก่อนเราก็ซื้อกันนะ 96.5 เพราะว่าการซื้อ 99.99 มันยากมันไม่ได้มีแบบ
อืม
ที่ไหนให้ขายค่ะอย่างสมมติเราไปดูอเมริกาทำไมเขาซื้อเขาก็ซื้อ
ขายทั่วไป
ETF เพราะเขาหาร้านทองไม่เจอเขาไม่รู้จะไปซื้อทองที่ร้านไหนเขาก็ซื้อเข้ากองทุน
ค่ะ
ETF ไป
อ่าฮะ
บ้านเราทำไม ETF ถึงไม่นิยมเพราะว่าซื้อ ETF บ้านเราก็ซื้อไปเสร็จแล้วก็ไม่รู้ว่าราคาที่ได้เท่าไหร่เพราะต้องรอราคา mark สิ้นวันของตลาดสิงคโปร์ต้องรอของตลาดอื่นแต่เดินไปร้านทองก็ซื้อได้เลยไม่
อืม ซึ่งมีร้านเยอะมาก
ซึ่งมีเยอะมากดังนั้นคือแต่ละประเทศมันก็เลยทำให้ความนิยมต่างกันอย่างบ้านเราเนี่ยค่ะในอดีตอาจจะนิยม
อ่า
96.5 เพราะว่า
อือฮึ
99.99 ไม่มีที่ซื้อแต่วันนี้การที่จะซื้อ
ค่ะ
99.99 ไม่ได้เรื่องยากอีกต่อไปละหลายๆที่เริ่มมีขายแพร่หลายหรืออย่างแม้กระทั่งอย่างของ
อืม อือฮึ
YLG เองเราก็มีตัว GetGo ที่ให้ซื้อขั้นต่ำได้100 บาทแล้วพอ
ค่ะ
สะสมไปถึง 2,000 บาทนะคะก็รับเป็นทองได้เลยก็จะเป็นไซส์แบบเล็กๆครึ่งกรัมส่งมาให้ที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่า
ก็จะเห็นได้ว่าพอมันเริ่มง่ายขึ้นเชื่อว่าเทรนด์ของคนก็น่าจะเปลี่ยนมาเป็น 99.99
อืม
เพราะ 99.99 คุณเอาไปขายที่ไหนก็ได้แต่ถ้า
อืม
96.5 คุณต้องขายเฉพาะในเมืองไทยเท่านั้น
เพราะถ้าคุณเอาไปขายต่างประเทศเขาตัดราคาคุณนะ <laughs> ไม่รับด้วยไหมเออ
เขาก็ไม่รับเพราะว่าเหมือนมันจะโดนกดขึ้นไปอีกแบบนึงเพราะมันเหมือนเป็นทองปกติที่ต่างประเทศเวลาที่เขารับอะค่ะเขาก็จะมี standard ในการรับทองเหมือนกัน
มาตรฐานของเขา งั้นมาถามย้อนคุณมนเพราะว่าหลายคนอยากรู้โดยเฉพาะ New Gen ว่าแล้วทำไมบ้านเราถึงใช้ทอง 96.5 ค่ะ
ค่ะเพราะว่าในอดีตพอเขาเอาทอง 99 มามันนิ่มอะค่ะคุณเฟิร์นพอเวลาอย่างทองดูไบอะมัน
อืม
99.95 ถ้าใครซื้อทองดูไบมาใส่แป๊บเดียวทองจะบุบแล้วมันนิ่มมันทำยากมากแล้วของเราเขาอยากจะทำลวดลายเขาก็เลยพยายามเติมไอ้ที่เปอร์เซ็นต์ที่หายไปคือเนื้อเงินเขาก็เอาเนื้อเงินเติมขึ้นมาเพื่อให้มันแข็งค่าขึ้นเวลาที่เอามาทำลวดลายเอามาถักเป็นลายอะค่ะ
บุบเนาะอืม ค่ะ จะได้อยู่ทรงอืม
ใช่มันจะได้อยู่ตัวเท่านั้นเองพอเอาไปหลอมออกมาก็เนี่ยค่ะ 96.5 เป็นทองส่วนที่เหลือก็จะเป็นเนื้อเงิน
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้สวมใส่จริงๆก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเลือก
ค่ะ
96.5
ใช่ค่ะ
เพราะว่า 99.99 ก็เป็นสากลมากกว่าพูดง่ายๆถือไปไหนยังไงเขาก็รับอ่ะนะคะไม่โดนตัดราคามากนักด้วย
ใช่ค่ะง่ายกว่า
ทีนี้มีข้อที่ควรระวังสำหรับการลงทุนในทองคำไหมคะที่หลายคนแบบว่าอาจจะเป็นการเข้าใจผิดด้วยหรือว่า
ค่ะ
อาจจะเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยรู้มาก่อน
ข้อควรระวังหลายคนจะชอบคิดแต่ว่าซื้อทองยังไงก็กำไร ค่ะอันนี้ก็คือ
แล้วจริงๆแล้ว
มันก็มีขาลงทองคำก็ลงได้ด้วยเหมือนกันเพราะเป็นสินทรัพย์ดังนั้นคือการที่จะเข้ามาลงทุนในทองคำยังไงอย่างน้อยต้องศึกษาก่อนว่าเหมือนต้องเข้าใจว่าพฤติกรรมของทองเป็นยังไงช่วงนี้เป็นเทรนด์ขาขึ้นขาลงแล้วถ้าเกิดอยากเป็นนักลงทุนระยะสั้นคุณจะต้องรู้ว่าข่าวแต่ละอันมีเอฟเฟกต์กับการขึ้นลงของราคาทองยังไงค่ะ
ค่ะ อืม อืม
อันนี้คือสำคัญจริงก่อนลงทุนไม่ใช่แค่ทองหรอกค่ะทุกสินทรัพย์
อืม
นักลงทุนต้องมีความเข้าใจในตัวสินทรัพย์ให้เพียงพอค่ะ
อือฮึ ค่ะทีนี้พอพูดถึงตรงนี้นะคะถ้าเราพูดถึงราคาทองคำปัจจุบันนี้เนี่ยต้องบอกว่าราคาก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันหลายคนอยากรู้ว่าราคานี้ยังซื้อได้หรือเปล่าราคาตลาดโลกจะไปต่อได้แค่ไหนกรอบทองคำของ YLG ที่ประเมินไว้ตอนนี้เป็นยังไงคะ
ค่ะก็เรามีกรอบให้ไว้นะคะตอนนี้ถ้าเรามาดูแนวต้านเนี่ยค่ะต้านแรกจะอยู่ที่บริเวณ 2,500 เหรียญ
อืม
นะคะแล้วก็ 2,563 เหรียญและอีกจุดหนึ่งก็คือ 2,650 เหรียญค่ะ
อือหือ
ซึ่งถ้าเทียบเป็นเงินบาทก็จะอยู่ 41,700 42,800 แล้วก็เทียบเรา 44,000 กว่าๆเลย
อันนี้แนวต้านก็แปลว่าเป็นจุดที่ควรขายนะคะ
จุดซื้อเนี่ยเรามองรับแรกอยู่ที่ 2,385 หรือว่าถ้าเป็นเงินบาทก็ประมาณสัก 39,800 เราตี 40,000 แถวๆ 40,000 ก็ซื้อก่อน
อ๋อคือหลุด 40,000 ซื้อได้เลยค่ะ
ค่ะใช่ค่ะแล้วก็อีกจุดหนึ่งเนี่ยคือ 2,318 เหรียญก็คือประมาณสัก
อืมฮึ
38,700 บาท
อื
ก็ไม่น่าต่ำกว่านี้แล้วค่ะคือ
ม
40,000 39,000 เท่านี้ค่ะ
อืม ค่ะทีนี้หลายคนอยากรู้เพราะว่าบ้างก็บอกว่าหุ้ยราคาจะดีดไป 3,000 เหรียญจริงหรือเปล่า 50,000 บาทจะได้เห็นไหม YLG มองยังไงคะ
ก็มองว่า 2,500 ก่อนละกันค่ะ
<laughs> ทีละ step เนาะ
สอง ทีละ step แต่ว่าโดยรวมเราก็ยังเชื่อว่าทองคำน่าจะยังมีความสำคัญและมีบทบาทอยู่ในเรียกว่าในเศรษฐกิจหรือว่าใน
อ่าฮะ
circulation ของระบบการเงิน
อืม
จากนี้ไปนะคะเพราะว่า
อืมฮึ
US ดอลลาร์หนี้สาธารณะสูงมากแล้วหลายๆประเทศก็เริ่มมีความกังวลเกี่ยวกับแบบเหมือนสถานการณ์หนี้ของเขาด้วยนะคะความไม่มั่นคงของภายในประเทศเองอย่างเงี้ยค่ะจะเห็นได้ว่าตัวเลขหลายตัวของเขาออกมาดูไม่ดีเลยแล้วก็เหมือนคุมไม่อยู่
อืม อืม อืม
นะคะหลายๆที่ก็เลยเริ่มโยกละแทนที่จะถือดอลลาร์เยอะๆ
ค่ะ
ก็ไปถือ currency อื่นๆถือทองคำ
อ่าฮะอืม
ค่ะ ก็เชื่อว่าเทรนด์น่าจะยังเห็นแบบนี้อยู่ค่ะ
อืมค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะลงทุนในทองคำวันนี้กลับมาดูตัวเองก่อนนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คืออย่างหนึ่งที่หลายคนอยากรู้คือแล้วต้นทุนของทองคำสมมติเราลงทุนในหุ้นนะคะคุณมนต์เราก็จะรู้ว่าเอ๊ะกิจการนี้นะคะมันน่าจะไปได้แค่ไหนราคาประเมินนะคะหรือว่าราคาเป้าหมายจะเป็นยังไงหรือว่าต้นทุนของตัวกิจการเช่นสมมติถ้าขายทรัพย์สินทุกอย่างมันอยู่ประมาณไหนทองคำมันมีตัวเลขแบบนั้นหรือมีกรอบอะไรที่ให้เขาคิดตามได้บ้างคะ
อย่างถ้าเราดูต้นทุนหน้าเหมืองของทองคำเนี่ยค่ะจะมี range ตั้งแต่ประมาณสัก 1,100 เหรียญไปจนถึง 1,500 เหรียญ
อืม อือฮึ
นะคะแล้วถ้าเกิดเราไปดู ตอนช่วงปีประมาณ 2014-2015 ตอนที่ราคาทองลงมากๆเลยตอนนั้นก็ลงไปได้จนถึงสักประมาณ
ค่ะ
1,100 เหรียญ แล้วไปยืนแถวๆประมาณสัก
อืม
1,500 เหรียญ
อือฮึ
คือช่วงแถวๆประมาณตั้งแต่ตอนที่ลงพอรอบนั้นพอเหมือนเฟดเริ่มดึงเงิน QE กลับใช่ไหมคะก็ทำให้เหมือนเงินในการลงทุนทองคำเขาก็เริ่มไปลงทุนในสินทรัพย์ตัวอื่นด้วย
ค่ะ อืม
แล้วพอสักประมาณ 1,500 เหรียญเนี่ยก็จะเริ่มมีข่าวแล้วเหมืองนี้ปิดเหมืองนี้หยุดผลิตเพราะว่า
อือฮึ ค่ะ
ทุกเหมืองก็จะมีต้นทุนในการผลิตด้วยเหมือนกันดังนั้นคือเรามองว่า
อืมอืม
worst case ของทองคำถ้าลงเนี่ยก็น่าจะ 1,200 1,300 เหรียญก็คือต้นทุนอันนี้น่าจะเป็นเบสของต้นทุนของเหมืองแหละเพราะเขาก็มี cost of fund ด้วยเหมือนกัน
อืม ค่ะเพราะฉะนั้นไม่น่าจะลงต่ำกว่านี้แล้วอยากบอกอะไรกับ New Gen ที่อยากจะเข้ามาอยู่ในโลกของทองคำบ้างคะ
ก็แนะนำค่ะทองคำเนี่ยเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวแล้วลงทุนได้ง่าย
อืม
ก็แนะนำว่าอยากจะให้ทุกคนนะคะมีทองอยู่ในพอร์ตอย่างน้อยก็เนี่ยค่ะ
อืม
5% 10% ค่ะ
อือฮึ จับมือทำให้ลงทุนเป็น New Gen Investor